ต่อยน้อง นี่ไง อ๋อ แล้วแม่งเยอะด้วยนะ แล้วแม่งเยอะด้วย ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย <laughs> เกลือนเลยดู <laughs> โอเคครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ warzone 3 มาอีกเช่นเคยแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับปืนใหม่นะที่มีชื่อว่า FJX ฮอรัส นั่นเองครับผมปืนนี้จะจัดอยู่ในโหมดของ SMG นะครับผมซึ่งเป็นปืนใหม่ที่ก็น่าจะเรียกว่า จะเรียกว่าดีหรือไม่ <laughs> จะเรียกได้ว่าดีก็ไม่เชิงจะเรียกว่าแย่ก็ไม่ใช่ครับผมเพราะว่ามันอยู่ในระดับแบบกลางๆไม่ได้ดีแบบหวือหวาอะไรประมาณนี้นะ damage ก็ พอใช้ได้แต่ว่ายิงจนเกือบจะหมดแม็กนะเอาจริง <laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปดูของแต่งครับผมโอเค magazine ผมก็จะใส่เป็น48นะแล้วก็กระสุนเพิ่ม damage เป็นตัว และไออัดแรงดันนะคุณผู้ชม เขาจะมี grip ด้านจับครับผมเวลายิงระยะกลางก็จะใช้แบบไม่ให้ปืนมันส่ายมากนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมถ้าบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ทำไมใส่ของพวกนี้ไม่ได้เลยนี่ คุณต้องมาเปลี่ยนปากกระบอกเป็นตัวนี้ก่อนนะหรือว่าตัวไหนก็ได้3ตัวนี้ตัวไหนก็ได้มันถึงจะใส่ ไอของปากกระบอกพวกนี้ได้โอเคพวกเลเซอร์อะไรเหมือนกันเพราะว่ามันมี แต่ว่าอันนี้มันมีครบแล้วไงมันมีทั้งเลเซอร์มีทั้งปากเก็บเสียงไงผมก็เลยใช้แค่ตัวเดียวพอแล้วก็ scope พาจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าใส่แล้วยิงโดนใส่ไม่ใส่นี่คือยิงไม่ได้เลยเอาจริง <laughs> คือเขาเรียกว่ายังไงว่าปืนมันเล็กอะแล้วเวลาเล็งปุ๊บมันไม่เห็นเลยนะไอตัวตรงนี้มันบังไปหมดเลยอะ ผมก็เลยใส่ scope ให้มันแบบ ให้มองเห็นง่ายขึ้นโอเคส่วนวิธีการปลดล็อกนั้นก็คือง่ายๆครับคุณผู้ชมแค่ Battle Pass เล่นมาถึง ล็อกที่8เนี่ยเห็นไหม ล็อกที่8ก็จะปลดล็อกเลยแค่นั้นแหละง่ายๆไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้ว ส่วนปืนที่ผมเอาปืนลองไปนี่เป็นปืนตัวนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันครับผมต้องขอบอกตัวนี้เลยว่า ไอ้เหี้ยปืนแม่งขี้โกงจัดไอ้ปืนเนี้ยแม่งแรงกว่า SMG บางตัวอีกจะบอกให้เว้ยแล้วคือแม่ง damage โคตรแรงความคล่องตัวดีดีทุกอย่างดีกว่า SMG ดีกว่าไอ้กระบอกนี้ที่ผมใช้อีกผมจะบอกให้เนี่ยไอ้กระบอกเนี้ย จริงๆมันจะเป็น ถ้าเป็นปืนเดิมๆมันจะเป็นตัวนี้นะเนี่ยเห็นไหมเรเนตี้เนี่ยปืนเดิมๆอันนี้ปืนเดิมๆนะ ส่วนทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ยเหรอเพราะว่าผมใส่ชุดแต่งตัวนี้ไงเห็นไหม แต่ว่าคุณต้องเล่นให้เลเวลตันก่อนนะมันถึงจะปลดล็อกตัวนี้ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย เนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลยหน้าตาแบบบ้านๆ เนี่ยหน้าตาแบบบ้านๆบ้านนอกมาก เนี่ยพอใส่ชุดแต่งเข้าไปปุ๊บ นี่ครับผมเท่คือ นี่นะผมจะเปรียบเทียบไปดูว่าใส่กับไม่ใส่ต่างกันยังไงอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ของแต่งนะอันนี้เป็นเดิมๆนะ ใส่ของแต่งแค่5อย่างนะคุณผู้ชม มันจะยิงเป็นชุดใช่ปะ ทีนี้พอใส่ตัวนี้ปั๊บ นี่ฮะ มันคนละเรื่องกันเลยฮะ <laughs> คุณผู้ชมคิดดูว่าแค่ยิงเป็นชุด3นัดอะมันก็แรงแล้วคือยิงแค่2ชุดอะ6นัดอะมันก็ศัตรูก็ร่วงแล้วอะ แล้วทีนี้พอใส่ตัวนี้ไปปุ๊บโอ้โห damage แรงขึ้นอีกเท่าหนึ่งอะ มันโกงมากปืนก็บอกให้เดี๋ยว EP มาหน้ามาเจอกันส่วน EP นี้เรามาอยู่กับเจ้าปืนกระบอกนี้ก่อน <laughs> เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผม let's go
Your squad mate's being tracked as a most wanted target. Eliminate enemies and secure supply caches to get the target off your back.
อ๋อ
Enemies are dropping into the area.
แล้วแม่งเยอะด้วยนะ แล้วแม่งเยอะด้วย ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
Be advised, your squad mate's down.
<laughs> มัวแต่ดูอะไรอยู่ไม่รู้เมื่อกี้
Most wanted contract failed.
โอ้ โหแล้วศพเกลื่อนเลยดู <laughs> เมื่อกี้ว่าได้กินขนมอยู่ไม่
Target is EKIA.
ได้ดูแมปเลยที่ไหนได้แม่งมา
Reward drop inbound.
ถึงนี่แล้ว
Thank your squad mate for that one.
ไอ้เชี่ยแล้วศพอย่างเยอะคุณผู้ชมดูดิ โอ้บุฟเฟ่หมูครับ แต่โชคดีหน่อยที่ผมเก่งไงเมื่อกี้ผมเอาเฮ้ย เฮ้ย ว้าว ว้าว เฮ้ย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 เอาว่ะ เอาว่ะหน่อยลองดูดิ ต่อยต่อยต่อย ต่อย ต่อยน่าจะ work โอ้พ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยเกือบ ยังไงครับนุ่มด็อก นุ่มด็อกยังไงครับ แม่กะจะเล่นกูดิ กูเกือบไม่รอดเหมือนกันเมื่อกี้ ต่อยยังไงวะ นิดนึง สองทีอ้าวเกม โอ้ยเกม พอไอ้เหี้ยกูเปลี่ยน แบบก่อนเปลี่ยนแบบก่อนไม่ไหวละ โอ้ อ้าวล้ม แตกเลยโอ้โหระยะไกลด้วยโคตรตึง โอ้โหล่วงก่อน อ้าวเรียบร้อยไปดิ สวย
完璧だ。
แตกไปแล้วไอ้ก็อดซิลล่าอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยังไงครับพี่ยังไงครับ หลอกให้ตายใจเฉยครับ มันต้องเอาว่ะ โอ้กูตายจนได้ แตกเลยกู ปืนอะไรวะเนี่ยโคตรนิ่ง ปืนพกบ้านี่เป็นเบต้ามีแต่คนเล่นเลย สวย ยิงทะลุหมอกได้ยังไง โอเค โอ้โหอีกแล้วไอ้เหี้ยปืนพกนี่แม่งกวนตีนจัดเลยอะ โห ยา ไอ้เหี้ย ห่วย ไม่เหลือแต่กระดูกเลยกู
Supply crates are restocked.
บังอาจยิงกูอย่างนั้นเหรอ
Advise you load up now.
ได้เลยครับ สวยครับจังหวะนี้ โอ้ยไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น โอ้โห มันก็ใช้เหมือนกันว่ะแม่งเอ้ย skin แบ็คเพลด้วย แบ็คเฟลแบ็คเฟลใช่แบ็คเพลอะไรล่ะ ตายไปได้อยู่เวน กระสุน32 นัด เอาจริงนะปืนมันก็ไม่ได้สวยอะไรหรอกเอาจริง
Enemies are dropping into the area.
งั้นอะ
Watch the skies.
โหแล้วมันไปนู่นแล้ววะ กดเน้นๆกด <laughs> เฮ้ยมันจะเอาผมไม่ได้วะ มันจะเอาผมไม่ได้วะคุณผู้ชม ไปเพื่อนลุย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  กูยิงแบบไม่ reload อ่ะ เข้าไปเพื่อนเข้าไป สวยงาม เด้อแจ๋ว <laughs> โอเคเจอมาแล้ว อ้าวโดนป้อมปืนกูยิงล้มไปดิ
近接航空支援を要請する。ターゲットをマークした。
อ้าวโดนเฉยโดนเฉยครับ วันนี้รถระเบิดไปแล้วมึง นั่นใช่คนหรือเปล่า ไม่ใช่สาลายเฮ้ยข้างหน้ากูเนี่ยคนจริงเนี่ย โอ้โห ต้องมองอะไรอยู่แถวท่าเรือจ๊ะพ่อหนุ่ม เอ้า โอ้โหเกือบ ไปแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้ว
Positive ID on the
โอ้โหมันวิ่งไม่ออกเป็นเหี้ยอะไรวะ เออ โอ้ย
が来るぞ。
โอ้ยยังเจอกูอีกเนาะ สวย
Extract helos RTB.
อ๋อเจอแล้ว แตกได้สัตว์
敵に撃たれてる。ターゲットをマークした。
บึ้ม โดนว่ะแต่มันไม่ตายว่ะ
アーマーを置いた。狙われてる。
สวยเพื่อน แกจะตาย
To the AO.
อุ้ยโอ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 ้ยเฮียโอ้ย เฮ้ย สวยครับพี่สวยครับพี่ สวยครับพี่ สวยครับพี่ แตกหนึ่ง
カウンター UAV を呼ぶ。
Solid copy. Counter UAV is blocking enemy recon.
แตกสองสวย
Enemy attack helos in the airspace.
เหมือนมันน่าจะยังไม่ เห็นเรา
Take it down and secure that cache.
เห็นกูแล้ว เห็นกูแล้วเห็นกูแล้วเห็นกูแล้ว
Enemy UAV overhead.
สวย ไอสัตว์ ตายยากเหลือเกิน
敵の攻撃を受けてる。
เออ ต้องอย่างนี้ถือว่า ไอ้เหี้ยปลายมีดไม่โดน
そこに座ってろ。
จะไปไหนล่ะจ๊ะ จะไปไหนล่ะจ๊ะ อ้าวเรียบร้อยไปเลย อู้เยอะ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  มาเลยครับน้อง เหี้ยแม่งล่อนตามกูมาเลยว่ะ ขอมีดแป๊บนึงนะครับน้อง แตกครับ ปืนมันดีนะแต่ผมยิงไม่แม่นว่ะ <laughs> เออผมมือไม่นิ่งอ่ะเวลายิงอ่ะ ไอผมถนัดใช้เมาส์เร็วด้วยผมไม่ถนัดเมาส์ช้าๆไง เชี่ย โอ้ยกูโดนมาร์กอีกแล้ว
Enemy soldier incoming.
ว้าย <laughs> ไอ้เหี้ยเยอะเกิน แล้วปืนมึงเล่นแต่ปืนพกไอ้เนี่ยโอ้โหโคตรรำคาญเลยเอาจริง เละ จะหนีไปไหนจ้ะน้อง แตก นี่ วาย วาย เกือบไปแล้ว
間一髪だ。
นี่ไง สวยงาม เรียบร้อย แตก เอ้ย อ๋อเจอแล้ว เฮ้ยล่วงไอ้เหี้ย ดอกดอก
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ แต่ ตายยากจัด มาละ เอี้ยกูล่วง <laughs> กูล่วงเฉยเลย อุ้ยไอ้เหี้ย
Enemies dropping into the AO.
ระเบิดมาจากไหน
危なかった。
ระเบิดมาจากไหนครับเนี่ย เสียบ <laughs> มาดิ ถ้าอยากตุยขึ้นมาดิ โอ้ย SMG สู้กับ LG ดูดิ โอ้แล้วเรายิงไม่โดนนะเมื่อกี้ สวัสดีครับพี่ พี่หนีไปไหนครับพี่หนีไปไหนครับ พี่ยิงผมอะครับเมื่อกี้ เฮ้ยมันยังไม่ตุยว่ะ เสียบเสียบ <laughs> ไอตัวเดิมเลยมั้งดิ ขึ้นมาทำไมครับพี่ ครับพี่ขึ้นมาทำไมครับ โอ้ย ปืนเรามันระยะสั้นไง
The enemy is attempting to exfil. Move to intercept.
กูมีสไนเว้ย เฮ้ย
All stations, enemy attack helos in the area.
เฮ้ย แตก
Target that bird and secure the cache.
เออ ทำไปเล่นกับพี่ไป เออ กูได้ปืนนี้แม่ง damage แรงจริงคุณผู้ชมเอ้ย ผมไม่แปลกใจเลยทำไมคนชอบเล่นกัน โอ้โห damage แรงจัด ไอ้ปืนนี่แหละ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าต้องเป็นปืนพกปืนนี้ซะแล้วคุณผู้ชม เออ กูว่าแล้วทำไมคนมันชอบเล่นกันจังเลย
Enemy soldier incoming.
มาเลยครับ หากูไม่เจอดิ โอเค สวย แตก ได้ตังค์แล้วกูก็หนีแล้ว
Enemy UAV overhead.
ว้าย
Blood money. Hunt down enemy squads and secure their cash.
ไปละจ้า ตามกูมาที่จ้า เหี้ย3ตัว เว้ย กูด้วย กูด้วย
Intel contract here.
นี่อัดเข้าไป อัดเข้าไป
仕留めた。
Target is EKIA. Airdrop is inbound.
<laughs> กูรอดได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหแม่ง ยิงลงพื้น เอากำลังจะปีหนึ่งมูฟซะหน่อย อ่ะท่าธรรมดาไปพอ
すまない。ここに向かう。
ร้อย สวย
Bird is standing by. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
แตก อุ้ย อ้าว อ้าว
危なかった。
แตกเฉยครับ โอ้ปืนนี้มันแรงจริงเหรอคุณผู้ชม
Cash secure. Extract bird is RTB at the
นี่ นี่ หลังแอนไปดิ
Friendly plea.
นี่
Primary objective complete.
ดับหนึ่งเว้ย
Well done.
<laughs> โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้าปืน FJX ฮอรัส เจ้า SMG กระบอกนี้เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าเอ่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม แต่ก่อนจะลาจากกันฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไปไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม